ฮ่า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 ท่านทูตหลวงอะไรกันวะ ฮะข้าขอบอกไว้ก่อน เขาหาเรื่องสกุลศรีสุวรรณก็ช่างเถอะตอนนี้ยังกล้ามาลบหลู่ท่านแม่ทัพยิ่งทำให้ผิดหนักขึ้นไปอีกวันนี้เจ้าตายแน่
ท่านเสนาบดีเหตุใดท่านยังไม่มาอีกหากยังไม่มาฝ่าบาทอาจลำบากแล้ว
เร็วเข้า
อ้ออะย่า
เร็วกว่านี้ เจิญชัยส่งข่าวมาว่าฝ่าบาทปลอมตัวกลับบ้านถูกคนชั่วรังแก ให้ข้ารีบเดินทางไปถึงได้เดินทางมาก่อน หากฝ่าบาทเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ ความผิดนั้นหนักหนาสาหัสนัก
เช่นนั้นวันนี้ข้าจะสนองเจ้า
นพเก้า อย่าทำลายตัวเองเลยเจ้ารู้หรือไม่ว่าคิดทำร้ายต่อใครอยู่
ข้าไม่สนว่าเขาจะคือผู้ใด หากล่วงเกินท่านแม่ทัพก็ต้องตาย
นพเก้า เจ้าเป็นเพียงนายพล อย่าได้หาเรื่องให้เจ้านายเลยนะ หากเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา จะเสียใจยิ่งนัก
เจ้านี่ช่างอวดดีซะจริง คงจะไม่รู้ว่า ท่านแม่ทัพคนนั้นเป็นคนเช่นไร ได้เช่นนั้นข้าจะบอกเจ้า แม่ทัพใหญ่ขององค์ชายแดนเหนือด้วยอำนาจของท่านแม่ทัพ หากอยากให้คนตายสักคน <laughs> ก็เพียงพูดออกมาคำเดียวเท่านั้น
ก่อนหน้านี้ท่านทูตหลวงเคยปกป้องเจ้าพวกเราทำอะไรเจ้าไม่ได้แต่ตอนนี้ท่านทูตหลวงก็ปกป้องเจ้าไม่ได้ คุกเข่าคำนับให้ข้าสามครั้ง ข้าจะให้เจ้าตายอย่างสงบหน่อย
ได้เลย วันนี้ข้าจะดูว่าพวกเจ้าผู้ใดมีความกล้านี้
โอ้ข้าฟังเข้าใจแล้ว เจ้าอยากรีบตายใช่หรือไม่ ได้เช่นนั้นวันนี้ข้าจะสนองเจ้าเอง
หยุดนะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาคือผู้ใด อย่าว่าแต่เจ้าเลยแม้แต่นายเจ้าก็ต้องคุกเข่าคำนับ
เอาตัวเองให้รอดเถอะ ข้าไม่อยากได้ยินคำพูดเช่นนี้อีกแล้ว
นี่เจ้า
โอ้เจ้ายังกล้าจ้องข้าอีกหรือคนอื่นกลัวตำแหน่งทูตหลวงของเจ้าแต่ข้าไม่สนสำหรับข้าแล้วนะนะไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้เจ้ายิ่งโอหังแค่ไหนเจ้าจะยิ่งตายอย่างอนาถเท่านั้น เจ้าไม่มีทางรู้เลยว่าเขาสูงส่งเพียงใด
เฮ้ พูดเช่นนี้อีกแล้ว ตอนนี้ข้าเริ่มสงสัยแล้วว่าตำแหน่งทูตหลวงของเจ้าคงปลอมเช่นกัน
หากเขามีสถานะสูงส่งจริงๆ ทำไมถึงได้ดูยากแค้นเช่นนี้
เอาละ <laughs> ไอ้กระจอกเจ้าไม่ได้พูดว่าเจ้ามีสถานะอะไรหรือพูดมาพูดให้ข้าฟังหน่อยสิ
เจ้า ไม่คู่ควรที่จะได้รู้
<laughs> ดีดีเลย ข้าไม่สนสถานะของเจ้าฟังให้ดีนะ วันนี้เจ้าตายอยู่ที่นี่นะ
มาพึ่งบารมีนายเดิมทีข้าเพียงต้องการเห็นธาตุแท้ของสกุลศรีสุวรรณแต่เจ้า ทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตามากการเดินทางนี้ไม่เสียเที่ยว
เจ้าอย่ามาไม้นี้เลย จะตายอยู่แล้วยังพูดจาสามหาวอีก
อย่างน้อยเจ้าก็เป็นถึงนายพล เหตุใดถึงยอมเป็นหมารับใช้ของสกุลศรีสุวรรณ คนเยี่ยงเจ้า คู่ควรเป็นทหารในกองทัพด้วยนะ
ถึงกับกล้าด่าข้าเป็นหมา
หรือว่าข้าพูดไม่ถูกล่ะ
หรือว่าเจ้าร่นหาที่ตาย
เจ้าจะทำอะไร
เอ๊ะ <laughs> โถ่เอ้ยเจ้าก็รูปงามไม่น้อยเลยนะฮะเอ๊ะ ไม่ต้องรีบร้อนนี่รอข้าจัดการเขาก่อน แล้วข้าจะพาเจ้าไปกับข้า <laughs> แต่ต้องไม่ได้เหรอใส่หัวไป
เจ้าห้ามแตะต้องเขานะ
กระเกต
กาลเกต
การะเกด รู้จักหรือ เอ๊ะนางคือผู้หญิงของเจ้าเหรอ <laughs> พอดีเลยอีกเดี๋ยวข้าจะกำจัดเขาเสร็จเอ้ยข้าจะเอาเจ้าไปขายซะมานี่เลยเจ้ามานี่ซะดีๆอย่าขยับเป็นเยี่ยงไร <laughs> ข้าแต่ต้องนางแล้วแต่ต้องนางแล้วทำเยี่ยงไรแล้วฮะเจ้าฆ่าข้าให้ตายสิเอาไป
กระเกต
นพเก้าเจ้าหมดหนทางแล้วไม่รู้เลยว่าเจ้าหาเรื่องผู้ใดอยู่
เจ้าหุบปากไปทูตหลวงปลอมเช่นเจ้ายังกล้าพูดจาเหลวไหลอีกหรือเชื่อหรือไม่หากข้าฆ่าเจ้าก็ไม่มีผู้ใดว่า แต่ว่า ก่อนที่จะฆ่าเจ้าให้ตาย ข้าต้องฆ่าเขาก่อน
เจ้ากล้าเหรอ
ใส่หัวไป ไอ้ตัวเหม็นไหนเล่าท่าแท้ของเจ้าฮะ เจ้ารีบพูดมาสิไม่เช่นนั้นก็ไม่มีโอกาสได้พูด
ท่านอัครมหาเสนาบดีมาถึงแล้ว